ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยอัปเดตกาวพีชนั่นเองนะครับเนาะ เป็นสปอยของเวอร์ชันเวอร์ชันต่อไปนะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดยี่สิบสาม นะครับอืม ก็มีอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวลองไปดูนะครับเนาะ อย่างแรกนะครับเป็น อย่างแรกนะครับเหมือนจะเป็นผลโมจินะครับทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าผลโมจิจะอัพมานะครับ นี่เป็นโมจิเลยโอ้มีสาม skill นะครับ มี skill R skill E แล้วก็ skill F นะครับ ที่รู้มานะครับเนาะ แล้วก็จะมีอีกผลหนึ่งนะครับ ผมไปฟังใน stream คุณมิโคระมาเนาะ จะมีอัพมาสองผลนะ เป็นผลโมจิ แล้วก็อีกผลหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะผลอะไรมาเนาะ เออ ก็ลองรอติดตามในอัปเดต อันต่อไปนะเป็นดาบคิริโตะนั่นเองนะครับเนาะ โอ้โห โคตรเท่อะครับ นี่เป็นดาบคิริโตะนะเป็น ดาบดำแล้วก็นี่เนาะ ไอที่มันได้จากมังกรอะเออ ในอนิเมะทุกคนน่าจะเคยดูหรอก มาใหม่สองดาบนะครับ แต่เห็นว่าจะ แต่เห็นว่าจะมีสองรูปแบบนะแบบรูปแบบถือข้างเดียวกับถือสองข้างนะครับ อืม แต่ว่าเหมือนต้องหาดาบดำให้ได้ก่อนถึงจะไปถือสองข้างได้ ที่ผมฟังจากใน stream นะ อ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแอนิเมชันการโจมตีของดาบดำคิริโตะนะครับ ดูที่ดูใหม่ เยส โคตรเท่อะเออโคตรเฟี้ยว เป็นแบบนี้นะครับ อืม มา ส่วนต่อไปนี่นะครับ เป็นเอฟเฟกต์เนาะ ผมคิดว่าไม่น่าใช่เอฟเฟกต์ผลนะครับ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ดาบนี่แหละ เออ น่าจะใช่แหละเนาะ โอเค ก็สำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีประมาณนี้แหละ ผมน่าจะมีมากกว่านี้แหละ แต่เขาน่าจะปล่อยมาไม่หมดเนาะ เออ ก็ถ้าใครชอบการสปอยแบบสั้นๆสรุปง่ายๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปทุกคนถ้ายังมีนะครับ บ๊ายบายครับ